สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนาดิว Hobby นะครับ ก็วันนี้มี แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สั่งจากออนไลน์มา เป็นแผงมือสองนะครับ ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์ ก็ตั้งใจว่าจะเอามาอัปเกรด แผงเดิมนะครับ ที่มีใช้อยู่ ก็คือแผง หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับ สำหรับความกว้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบเก้า เซนนะครับ ส่วนความยาว อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร ครับ และนี่ก็จะเป็นแผงขนาด หนึ่งร้อย วัตต์เดิมนะครับ เปรียบเทียบกับ แผงขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ก็ คนละขนาดกันเลยทีเดียว ครับ เดี๋ยวก็จะทดลองต่อสายจากแผง เข้าระบบนะครับ ก็ ทดลองไปก่อนนะครับ ยังสายยังไม่ได้เก็บ ละเกะละกะไปหมด ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทดลองไปก่อน ครับ และนี่ก็จะเป็น จากแผงเดิมนะครับ ซึ่ง นาดิวได้ต่อเป็น คัตเอาท์หลังเต่านะครับ สองทาง ก็คือว่า ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นแผงขนาด หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ส่วนข้างล่างเนี่ย ที่ สายขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นมาเอามาไว้อีกทางหนึ่งก็จะเป็นแผงที่เดดิวได้ซื้อมาอัปเกรดนะครับ ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์ เป็นแผงมือสองนะครับ มาดู ประสิทธิภาพของ ชาร์จเจอร์ mppt นะครับ ก็ตัวนี้เป็นยี่ห้อ souer ซึ่งเขาก็จะมีความสามารถในการ boost กระแสได้นะครับ อ่าอันนี้ยกตัวอย่างไม่ใช่ตัวอย่างสิ อันนี้ก็จะเป็นแผงขนาด หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อ่ากระแสจากแผงมาที่ประมาณ สี่ แอมป์กว่าๆนะครับ แล้วเขาก็จะ boost เนี่ยนะครับ อ่า boost ชาร์จลงไปที่ประมาณ ห้า แอมป์กว่านะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ดี ก็จะ ชาร์จลงแบตเตอรี่ ตัวนี้นาดิวใช้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก็ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ นะครับ ต่อไปเราก็จะมาลองแผง สองร้อยแปดสิบ วัตต์กันบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกก็ สับ คัตเอาท์มาที่แผงก่อนนะครับ แล้วก็ on แผง นะครับ แล้วก็ให้ แล้วก็เซต เซตให้เครื่องรู้จัก แผงก่อนนะครับ ยี่ห้อนี้ต้องเซตก่อนนะครับ โอเค เนี่ยนะครับ เขาก็จะ มองเป็นแผง ขนาด ยี่สิบสี่ นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดแผงนะฮะ ปิดเสร็จก็ลองขึ้นดูอีกทีนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ขึ้นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ โอเค มันเป็น ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ โอเค ก็ปิดได้ เสร็จแล้วก็มา on แบตเตอรี่นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็มา on แผงอีกทีหนึ่ง อ่า ตอนนี้เขาก็ชาร์จแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นกระแสที่มาจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์ ก็เขาก็จะมาอยู่ที่ ห้า แอมป์กว่าๆนะครับ ในเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวเราลองไป จับกระแสที่ชาร์จลงแบตกันนะฮะ โอเค นี่นะครับ ก็จะชาร์จลงแบตประมาณ สิบ แอมป์กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าเขา boost กระแสได้นะครับสำหรับ control charger ตัวนี้แล้วก็แผงก็สามารถที่จะปล่อยกระแสได้ตาม ที่นาดิวต้องการนะครับ ที่ซื้อแผงมือสองมานะครับ เพราะว่ามีโครงการที่จะ เพิ่มระบบอินเวอร์เตอร์เข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะใช้แบตเยอะพอสมควร แล้วก็ทีนี้กระแสที่ชาร์จลงแบตมันก็จะไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยว่าจะเพิ่มเข้าไป โอเคครับ ตามนี้นะครับ ก็โปรดติดตามชม คลิปต่อไปได้นะครับ สำหรับวันนี้นะดิว ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับผม